สวัสดีครับผม อยู่กับผม Bell Ksr นะครับวันนี้ผมอยู่กันที่สงขลานะครับ นี่อยู่กับ Exciter หกร้อยเก้าสิบ นะครับ ที่ผมลงคลิปไปตอนมกราทีหนึ่งมกราคลิปหนึ่งกุมภาคลิปหนึ่งมีนาคลิปหนึ่งครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมกลับบ้านมาเดือนละครั้งอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ไม่เชื่ออ่ะผมให้ดูเลย นี่เลื่อนได้นะ เลื่อนได้นะนี่วันที่อะไร ไหนเพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่าวันที่อะไร วันที่เจ็ดครับวันนี้วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งวันนี้ครบ
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro จะใส่รถใช้งาน รถแข่ง รถวิ่งทริป เอาอยู่ สบายสบาย
หนึ่งปีพอดีนะครับที่ผมฟื้นจาก เหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับฟื้นจากโรงพยาบาลตัวเองหลับไป อ่า แปดวันถึงวันที่สี่เมษายนต้องพูดนี้ผมถึงหลับถึงวันที่สี่เมษายนอยู่ดีแปดวันไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ตื่นมาวันที่สี่เมษายนส่วนวันที่เจ็ดเนี่ยคือวันที่ออกโรงพยาบาลยังไม่รู้ตัวเองอะไรเลยคือหลับตัวเองหลับไปแปดวันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองรถชนมารู้ว่าตอนที่น้องสาวกับพ่อแม่เนี่ยเล่าให้ฟังนาคมเล่าให้ฟังอะไรพวกนี้ไม่รู้เรื่องจริงๆไปดูกล้องวงจรปิดก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองขับรถผ่านตรงนั้นเมื่อไหร่ถ้าใครอยากดูคลิปนั้นนะคุณต้องสมัครสมาชิกยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปไปดูผมเป็นคนถ่ายเองจากกล้องวงจรปิดนะวันนี้ผมซื้ออะไรมาแล้ว นี่แต่อย่าหัวเราะนะ <laughs> ล้อมาสีทองเลยซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ได้ซีเรียสหรอกที่ว่าจะเอาล้อสีอะไรทำสีใหม่ก็ได้ใช่ไหมไอ้มันก็ใช่ครับแต่ว่าล้อจริงๆที่ผมจะใส่กับ Exciter คันนี้ที่แปลงระบบ เอ บี เอส อ่ะ ล้อของจริงอ่ะก็คือแปลงไว้หมดแล้วทั้งปาดทั้งทำ spacer อะไรเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะก็คือเอาง่ายๆคือล้อเนี่ยเราจะใส่แค่ชั่วคราวก็แล้วกันนะครับ ล้อนี้ก็ได้มามือสองก็น่าจะพันหนึ่งพัน นะครับเบิกใหม่มันสามสามพันกว่านะครับแล้วก็ผมก็มีไฟหน้าด้วย นี่ไฟหน้า ไฟหน้าของ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับรถ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เนี่ยมันเป็นรถที่นำเข้ามาจากประเทศเวียดนามนะครับซึ่งประเทศไทยของแต่งชิ้นนี้มันไม่มีนะครับเพราะว่า Yamaha ของเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็น number one ของประเทศเขา นี่ครับ แต่เราค่อยใส่กันตอนที่ ทำโครงเสร็จนะครับ ไฟหน้านี้น่าจะ น่าจะพันกว่าบาทนะครับถ้าซึ่งซึ่งถ้าเบิกเบิกของแท้เนี่ยของแท้เนี่ยมัน บนบนเนี่ยมันสามพันกว่าล่างก็สามพันกว่าเหมือนกันครับเราจะมันจะมีไฟหน้าบนไฟหน้าล่างนะครับไฟหน้าเนี่ยจะมาแค่นี้มาแค่หน้าฉายไอชิ้นนี้ก็สามพันกว่าแต่ชิ้นนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทำโครงอะไรให้เรียบร้อยก่อนถ้าดูแบบนี้เพื่อนๆจะเห็นไหมว่า แกนโชคกับแผงคอนะครับจากที่รถมันตรงแบบเนี้ย มันผลักเข้าใน พอมันผลักผลักเข้าในนะครับเหมือนคนเหมือนคนคอพับอยู่อะเห็นไหมแล้วก็เรื่องหม้อน้ำนะครับเรื่องหม้อน้ำเนี่ยตอนนี้ผมส่งหม้อน้ำไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเลย ผมก็ทักไปถามเขาเขาบอกว่าเพิ่งถึงคิวทำ โอ้โหโคตรนานเลยพอพ่อบอกว่าถ้าไม่มีหม้อน้ำเนี่ยเราจะยังไม่สามารถซ่อมได้เพราะว่าเราไม่รู้ตำแหน่งหม้อน้ำเพราะตอนนี้โครงมันบิดด้วยไงพ่อยังไงโครงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องซ่อมใหม่หมดนะพ่อบอกพ่อต้องซ่อมใหม่หมดเลย อ่าคราวนี้ก็ต้องแก้ใหม่หมดนะครับ ไอ้นี้มีมีมีข้อเสียอยู่ด้วยพ่อบอกว่าโครงมันบิดด้วย มันบิดจากจากข้างในนะครับ เนี่ยชิ้นชิ้นนี้บิด นะพอมันบิดก็เดี๋ยวพ่อต้องแก้ใหม่หมดนะครับซึ่งจะเอาเครื่องลงหรือไม่เอาเครื่องลงอันนี้เราต้องดูอีกที นะครับ เห็นไหมล้อมันแตก โชคด้วยครับลืมบอกให้ดูโชคด้วยโชคมันก็แตกเหมือนกันนี่นี่ข้างนี้แตก เห็นไหมนี่หายไปเลย แหว่งไปเลย โชคผมก็ซื้อมาแล้วครับ โชคมือสองเหมือนกันซึ่งโชคนี้นะครับก็ยังไม่ใช่ของจริงเหมือนกันเพราะว่าของจริงอยู่ที่กรุงเทพหมดแล้วครับ เพราะว่าเราจะใส่ระบบ เอ บี เอส พอจะใส่ระบบ เอ บี เอส เนี่ยมันต้องแปลงหมดครับมันต้องทำโชคใหม่หมดเพื่อสร้างที่ยึด ของไอแผ่น เอ บี เอส อันนี้ผมซื้อมาผมก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับอันนี้ซื้อมือสองมาเหมือนกันครับ คู่หนึ่งเนี่ยถ้าเบิกใหม่เบิกใหม่นะครับเฉพาะกระบอกเนี่ยถ้าเบิกใหม่มันอยู่ประมาณ เกือบเกือบสามพันนะครับ ยามาฮ่านี่เป็นที่เป็นอะไรที่ของแท้นะครับ ค่อนค่อนข้างราคาแพงนะครับอันนี้เป็นฝั่งขวา สภาพก็เอ่อ ก็พอดูได้ดูได้ครับเนี่ยอันนี้มันไม่แตก แต่อันนี้มันแตกเห็นไหมครับ ยามาฮ่านี่เป็นแกนล้อที่เล็กนะครับเนี่ยแกนล้อเล็กกว่าเวฟเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วยันรถหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีแกนล้อเท่ากับ แกนสวิงอาร์มดีมร้อยอะครับ มันเล็กครับ ถ้าเรียกก็เรียกกันเบอร์สิบ แต่ถ้าเป็นแกนล้อเวฟเนี่ยเขาจะเรียกสิบสองนะครับของยามาฮ่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมีโอนูโวฟีโน่ ยามาฮ่าฟิน อะไรทั้งหลายเนี่ยที่เป็นไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีที่เป็นของยามาฮ่านะครับจะเป็นแกนสิบมิลหมดเลย ไม่ผมไม่แน่ใจว่า เอ็น แม็กซ์ ด้วยไหมนะผมไม่มีข้อมูล เอ็น แม็กซ์ ครับ อันนี้ก็คือข้างซ้าย ไอเนี้ยเราจะใส่แค่ชั่วคราวนะเพราะของจริงอ่ะทั้งโชค ทั้งล้อนะครับ อยู่ที่กรุงเทพหมดแล้วนะผมจะขึ้นไปใส่นั่นแหละวันปีที่แล้ว ก่อนเกิดอุบัติเหตุอ่ะ อ่านี้ก็ตามสภาพครับตามราคาไม่เป็นไรนี่มันพ่นพ่นสีเก็บได้ครับขอแค่ไม่แตกไม่หักก็พอนะ ส่วนในเรื่อง โชคกับแผงคอเนี่ยพ่อบอกว่าให้เอาไปเอาไปดัดนะครับ เออผมผมบอกก็ได้อันนี้ก็ยังไม่ใช่ของจริงเหมือนกันของจริงที่จะใส่นะครับ รออยู่ที่กรุงเทพหมดแล้ว แต่แกนโชคอ่ะอาจจะใส่อีกแป๊บหนึ่ง ของใหม่ก็จะมาครับ ให้เพื่อนติดตามชมกันดีกว่าเพราะผมไม่ไม่บอกนะผมยังไม่บอกใครนะไม่มีใครรู้มีแค่ผมกับ คนที่ ทำระบบช่วงล่างแปลง เอ บี เอส ให้ผมเนี่ยเขารู้นะครับ แล้วก็ไอเนี่ย เอ บี เอส มันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเขาเรียกแว็กแว็กคัมใช่ไหม อ่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ เอ บี เอส ยังอยู่ที่เดิม ซึ่งวันที่ใส่ เอ บี เอส นะครับมันก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วย นี่ไงระบบ เอ บี เอส เนี่ยมันยุ่งยากตรงนี้ครับ คือรถพวกนี้มันใช้ เอ บี เอส เป็นหลักพอเราไม่ต่อเนี่ย รถมันเอ๋อ รถมันเอ๋อจากที่แบบว่า รถมันปกติทุกอย่างพอเราไปถอดระบบ เอ บี เอส ออกออกมาเนี่ยถ้าเราไปดูในกราฟแรงมาให้ดูนะครับ ที่ที่กรุงเทพวันนั้นนะเพื่อนๆจะเห็นไหมว่ามันจะเป็นหยิกหยักหยิกหยักมั่วไปหมดเลยนะครับคืออาการรถมันเอ๋อ <laughs> นั่นแหละ นี่ครับโคตรกองไฟ แล้วก็เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยว ค่อยซื้อ เก้า แอมป์มาใส่นะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่ของ ของ พี เซ็ก พี เซ็ก หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้คันนี้ของผม นะอันนี้ก็คือเอามาใส่แค่สำรองเฉยๆแต่แบตมันเสื่อมแล้วนะครับแต่แบตรุ่นนี้สามารถทำให้รถผมสตาร์ทติดได้นะเมื่อคลิปเมื่อเดือนก่อน อันนี้อ่ากี่แอมป์แล้วนะหกแอมป์ ห้าจุดสาม แอมป์ ห้าจุดสาม แอมป์ครับ ทำให้รถ เจ็ดร้อยซีซีสตาร์ทติดเนี่ยโช้คเดิม ของ Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับโช้คที่ติดรถมาคันนี้เป็นโช้คแต่งมันแตกไปแล้วนะครับมันวิ่งเร็วไม่ได้แต่โช้คนี้วิ่งเร็วได้ผมก็งงเหมือนกันนี่ก็คือโช้คใหม่นะครับที่พี่ พี่สปอนเซอร์นะครับคนฟิลิปปินส์เขาไปเอามาจาก ประเทศฟิลิปปินส์มาให้นะครับคือโช้คนี้เป็นโช้คที่ผลิตในประเทศไทยแล้วก็ส่งไปประเทศฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับไม่มีขายในประเทศไทยเอาง่ายๆก็คือผลิตประเทศไทยส่งไปฟิลิปปินส์แล้ววันนั้นพี่ฝรั่งก็ไปเอาจากฟิลิปปินส์กลับมาประเทศไทยอีกส่งไปส่งมาไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ากี่พันนะครับน่าจะ ผมลองแปลเป็นเงินสกุลเงินของประเทศ ฟิลิปปินส์อ่ะเปโซใช่ไหมเปโซเป็นบาทเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สามพันนี่แหละสามพันนี่แหละไม่รวมค่าขนส่งนะ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ นี่ โช้คตัวนี้ ต้องพูดพูดนี้ก่อนโช้คเดิมของ Exciter เนี่ย สูงสองศูนย์แปด ใช่ครับสองศูนย์แปดมิลแต่โช้คนี้ สองศูนย์ห้าครับเป็นโช้คโหลดสามมิลแต่เพื่อนๆก็บอกว่าอุ้ยสามมิลเล็กจังพี่สามมิลถ้าให้เทียบกับของเวฟเนี่ย เวฟเนี่ยมันจะเป็นโช้คคู่นะครับ เอามาเทียบกับโช้คที่เป็นอยู่ใกล้กับจุดหมุน swing arm มันเทียบกันไม่ได้นะครับอันนี้หายไปสามมิลก็เท่ากับว่าหนึ่งมิลของโช้คที่เป็นโช้คเดี่ยวที่เป็นโช้ค เนี่ยอยู่ใกล้จุดหมุน swing arm เนี่ยอารมณ์เหมือนพวกอะไรนะโซนิก อ่ะโซโซโซนิกไม่ได้โซโซนิกมันยังใช้ความยาวที่อ่าพวกสองสี่ศูนย์ สองห้าห้าแบบนั้นอยู่เราต้องใช้จุดหมุนก็คือพวกตระกูล Exciter Spark อะไรพวกนี้นะครับ หนึ่งมิลของโชคพวกนี้จะเท่ากับว่าโหลดห้ามิลนะครับซึ่งสามมิลของโชค แบบนี้ใกล้จุดหมุน swing arm นะครับหายไปสามมิลเอาห้าคูณสามเท่ากับว่าสิบห้ามิลหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะเท่ากับยี่สิบห้ามิลนะครับถ้าผมโหลดไปห้า ห้ามิลของโชคแบบนี้จะเท่ากับว่าผมโหลดนิ้วหนึ่งซึ่งถ้าโหลดนิ้วหนึ่งนี่ก็ค่อนข้างที่จะต่ำนะ อ่าเนี่ยเราโหลดไปสิบห้ามิลก็เท่ากับว่า ครึ่งนิ้ว กว่าๆนะครับครึ่งนิ้วกว่าๆเพื่อนๆถ้าสังเกตดูอะท้ายรถมันจะตกลงเยอะนะตกลงเยอะนะ อ่านี้ก็ปรับปรับ rebound ได้กันอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาใส่ตอนที่ เราทำรถเสร็จนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม สี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกกิกเลยนะปรับ rebound นะครับ โอเคไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ดูครับขนาดล้อ ล้อมัน หนึ่งจุดแปดห้า ครับ นี่ ล้อมัน หนึ่งจุดแปดห้า ยังเขียนเลยครับว่าเวียดนาม ไหมเวียดนาม นี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมชัดเจน เนี่ยรถยามาฮ่าเนี่ยอะไรเวียดนามทั้งนั้นนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวเรา มารื้อพวก โช้คหน้าแล้ว นะครับเราจะถอดอะไรพวกนี้เอาไปดัดเราใช้แค่ชั่วคราวพอเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าแกนโชคอะไรมันมีปัญหาอะไรไหมนะแต่คิดว่าน่าจะแค่คด แต่ตรงนี้ไม่ได้นะครับซ่อมไม่ได้ หายไปไหนแล้วไม่รู้ อ่านี้น็อตน็อตยังมีอยู่ครับ น็อตยึดน็อตยึดไอ แกน ไอตัวเนี้ยแกนที่เขาเรียกอะไรวาล์ววาล์วน้ำมันมันยังอยู่นะครับฝั่งนู้นก็มีแต่ว่าแกนโชคกระบอกที่ผมซื้อมือสองมามันไม่มีน็อตมาให้นะเนี่ยดียังน็อตยังอยู่ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ